เราพร้อมที่จะเปลี่ยนทรัพยากรที่มีค่าของคุณให้มีค่ามากขึ้นไปอีก เทคโนโลยีนี้สามารถทำได้รวดเร็ว ภายในระยะเวลา สาม วันเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นแพลงก์ตอนต้นทุนต่ำที่สุดในบรรดากระบวนการบำบัดน้ำที่เคยมีมา
สวัสดีครับชลธีชีวเศรษฐธรรมครับจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
สวัสดีค่ะ อาจารย์วิไลรัตน์ชีวเศรษฐธรรมค่ะ แผนกวิชาเคมี สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสิ่งประดิษฐ์นะคะ ชื่อว่าการบำบัดน้ำเสียจากแหล่งโรงงานอุตสาหกรรมโดยกระบวนการทางชีวภาพนะคะ ชื่อทางการค้าของเราก็คือเทคโนโลยี โอ อาร์ Aqua Life Feed ค่ะเทคโนโลยีในปัจจุบันนะคะ เราก็จะคุ้นชินกับการนำของเสียมาลงบ่อหมัก แล้วก็ตีน้ำไปเรื่อยๆนะคะ หรือไม่ก็ต้องสร้างโดมบำบัดแก๊สนะคะ เราเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ เอ่อเราสามารถที่จะเปลี่ยนของเสียโดยไม่ต้องนำไปหมักหมมนะคะนำมาเปลี่ยนเข้าสู่กระบวนการทางชีวภาพนะคะ มีการคำนวณแร่ธาตุแล้วก็ให้เอาแร่ธาตุหรือว่าสารอาหารพวกนี้ไปสร้างเป็นตัวแพลงก์ตอนพืช และแพลงก์ตอนสัตว์ก็จะมา จัดการกับแพลงก์ตอนพืชนะคะ เทคโนโลยีนี้สามารถทำได้รวดเร็วอย่างต่อเนื่องนะคะ ภายในระยะเวลา สาม วันเนี่ยน้ำเสียเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นแพลงก์ตอนพืช แพลงก์ตอนสัตว์ได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่มีการหมักหมมในระบบการบำบัดน้ำค่ะ เราเรียกว่าการนำของเสียไปใช้ประโยชน์หรือว่า utilization ค่ะ
นอกจากน้ำที่ ผ่านกระบวนการนี้ได้รับการบำบัดแล้วนะครับ ผลผลิตที่ได้ก็คือแพลงก์ตอนสัตว์ที่สามารถนำไปเป็นแหล่งโปรตีนที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างต่อเนื่องได้อีก ซึ่งสามารถนำไปเป็นอาหารสัตว์ได้ทั้งสัตว์บกและสัตว์น้ำครับ ได้ทั้งการจำหน่าย
ค่ะ
แล้วก็การเอาไปต่อยอดเป็นอาหารสัตว์ชนิดต่างๆ
ผลิตภัณฑ์หลักๆก็จะมีแพลงแพลงก์ตอนสัตว์นะคะ อย่างเช่นไรน้ำได้ทั้งไรน้ำจืดแล้วก็ไรน้ำเค็มนะคะ ราคาค่อนข้างจะสูงนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำที่เกิดจากกระบวนการผลิตของท่านแล้ว ท่านสามารถเพิ่มมูลค่าต่อยอดได้ได้อีก ก็อยากขอเชิญชวนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีพวก organic waste นะคะ หรือว่าสงสัยก็แล้วแต่นะคะ ก็ลองสอบถามเข้ามาได้ที่อุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ เราพร้อมที่จะเปลี่ยนทรัพยากรที่มีค่าของคุณให้มีค่ามากขึ้นไปอีก ระบบนี้ใช้ไม่ใช้ไฟฟ้านะคะ ต้นทุนต่ำที่สุดในบรรดากระบวนการบำบัดน้ำที่เคยมีมา แล้วก็สามารถได้ผลตอบแทนนะคะ ซึ่งระบบอื่นไม่มีแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ